สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่าน เที่ยวงาน เที่ยวงานครั้งแรกของปี
สบายดี
รถติดตั้งแต่อยู่นอกเลย บ่แม่นรถติด รถเขาเจ้าจอด บ่มีหม่องจอด มีแต่รถใหญ่
เนาะ บ่ได้ปิดซอยแล้วบ่นี่
บ่ได้ปิดซอยนะ
เป็นเกต
มันเป็นทางตรงเลย ปิดซอยบ่ได้
ปิดบ่ได้
เป็นทางใหญ่ งานจักงานอีหยังก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามีหมอลำเรื่อง ว้าว
จึกจักจักอยู่ ลงจังหวัดจัง
รถหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งทางใน มาเลย มีแต่รถใหญ่จอดเต็มสองข้างทางเลย ร้านขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้านะพี่น้อง ไปเฮ้ย ไปจอดไสนี่ นี่สรุปเข้าไปว่า มาสองคน หนูน้อย หนูน้อยเมือนอนนำแม่ติง ซุเพิ่นมาแล้วแต่เว็นพุ้น ซุเฮาก็เลยพากันมาเลาะเบิ่ง <laughs> ไป
ลูกสาวมาเที่ยวพี่น้อง
ลูกสาวยังมาก่อน งานแรกแหกมานของปี ส่งเด็กน้อย เวียด
ส่งสินโตหนึ่ง35,000สามโต100,000เลเดอร์เลเดอร์ มาเด้อมาเด้อ
ขายถ้วยโทโอซามก็มี
ส่งเล่นหน่อยโตหนึ่ง5,000
บริษัทเกิบอันนี้
โตหนึ่ง15,000ส่งสินโตหนึ่ง35,000สามโต100,000เลเดอร์เลเดอร์
ฮะ
มาเด้อมาเด้อมา
เท่าไหร่
เสือเลเดอร์ ส่งเล่นหน่อยโตหนึ่ง5,000ส่งกีฬาโตหนึ่ง15,000ส่งสินโตหนึ่ง35,000สามโต100,000เลเดอร์เลเดอร์ มาเด้อมาเด้อ
ให้รถจะเขาจะเต้น
เสือเลเดอร์
นี่พี่น้องเวทีลำเรื่อง อยู่ในหัวเฮือนเขาเจ้าผู้ใด
ส่งสินโตหนึ่ง35,000สามโต100,000เลเดอร์เลเดอร์ มาเด้อมาเด้อ
ถ้วยโทโอซามมีครบชุด
ส่งเล่นหน่อยโตหนึ่ง5,000ส่งกีฬาโตหนึ่ง15,000ส่งสินโตหนึ่ง35,000
ไป คนกระไรนะเพราะว่ามันเป็นงานแรกของปีแถวนี้ บ้านนาดูพี่น้องบ้านนาดู บ้านนาดู ปลาลูกโป่งสไลเดอร์นะ ไปเบิ่งเวทีหมอลำเรื่อง นี่เขาเจ้าหอบสาดมาเบิ่งลำเรื่องนะ เต็มรถใหญ่ คือผมพอง แล้วก็ร้านเสื้อผ้า หอบสะอาด ไปบ่ได้ทางนี้ไปทางนี้ก่อน เมื่อไร <laughs> คนหลายอยู่เด้อ อยู่ในอันกำแพงเรือนหมดเนาะ โธ่ เฮือนคนรวยเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เด้ เวทีลำเลือง อยู่ในเฮือนเลย อยู่ในเดิ่นบ้านเลย มันก็บ่หนาวปานใดเนาะ มันบังกำแพงเฮือน บังเฮือนเขาเจ้า ส่องหาย่าก่อน ย่าก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย กับย่าดอน เด้เฮือนเขาเจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องออกไปเลาะเบิ่งทางนอกก่อน คนกำลังหลั่งมา คนหลายๆ มากระหลอกกระหลาย โอ้ เลาะเบิ่งของขาย คนกำลังหลั่งมา ป๊าดโธ่ เบิดแล้วเนาะ เขาเจ้าขายฮอดแต่หั่น ป้า เสื้อผ้า ขายดีขนาดเลย ลูกค้าตึม โอ้ย ลูกข่อย มาอีกเพิ่นกะ มาซ้ำไปลูกนี้ เออ บ้านมันถี่พี่น้องเอ้ย คนก็เลยหลาย ลำเรื่องบ่ทันได้ขึ้นฮ้านซ้ำ หมอลำบ่ทันได้ขึ้นฮ้านซ้ำ
ລົດອັນນັ້ນເອີຍ ລົດອັນນັ້ນພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ດຽວໝໍລຳຂຶ້ນຮ້ານກ່ອນ ຊິພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງ ຄັນບໍ່ເມືອກ່ອນເດ້.
ເອົາ 7 ໂມງປາຍ.